ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนางสาวธัญธร สีดำ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านอุดมบรรพต ข้อมูลส่วนตัวของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บรรจุเข้ารับราชการวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รับเงินเดือนในอันดับคศสาม อัตราเงินเดือน สี่หมื่นสองร้อยสิบ บาท ประวัติการศึกษา จบระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาเอกภาษาอังกฤษ และจบระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยปทุมธานี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาบริหารการศึกษา ข้าพเจ้ามีภาระงานเป็นไปตามที่ กคศกำหนด ชั่วโมงสอนตามตารางสอน ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อีกทั้งงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้รับผิดชอบ ครูเวรประจำวันจันทร์ ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้รับผิดชอบ หัวหน้าโครงการวันสำคัญต่างๆ รวมทั้งปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และรับผิดชอบครูประจำวิชาภาษาอังกฤษ สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรสถานศึกษา สาระมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ มีการจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา เหมาะสมกับผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ซี แอล ที และการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติ และส่งเสริมผู้เรียนให้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีการสร้างและพัฒนาสื่อการสอน เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถค้นคว้าได้ด้วยตนเอง อีกทั้งจัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่หลากหลาย มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างครอบคลุม ทั้งด้านพุทธิพิสัยหรือด้านความรู้ ด้านทักษะพิสัยหรือด้านทักษะ และด้านเจตพิสัยหรือด้านเจตคติ มีการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้ระบบวิธีการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน เอื้อต่อการเรียนรู้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และยังมีการอบรมพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดี มีน้ำใจต่อเพื่อน เมื่อทำงานเป็นกลุ่ม นักเรียนจะได้รับทักษะความรู้ ความสนุกสนาน เมื่อได้เรียนในคาบเรียนค่ะ ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน บันทึกข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการ และงานอื่นๆ ของสถานศึกษา อีกทั้งยังเป็นหัวหน้าโครงการวันสำคัญ เจ้าหน้าที่พัสดุ และงานอื่นๆ ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ข้าพเจ้าปฏิบัติงานกับผู้ร่วมงาน และบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษา ได้อย่างเต็มที่ และมีความราบรื่น ดูแลระเบียบวินัยของผู้เรียนอย่างเคร่งครัด ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน ร่วมกันแก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถค่ะ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการเข้ารับการอบรมเพื่อฝึกทักษะเพิ่มพูนความรู้ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และนำความรู้ความสามารถที่ได้รับมาพัฒนาตนเอง และนำมาใช้การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พัฒนานวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนค่ะ ต่อไปขอเชิญคณะกรรมการรับชมคลิปวีทีทัศน์การจัดกระบวนการเรียนการสอน การพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ เรื่อง My Body โดยใช้วิธีการสอนตามทฤษฎี Communicative Language Teaching ซี แอล ที ผ่านเกมการศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านอุดมบรรพตได้เลยค่ะ
ข้าพเจ้าได้ทำการศึกษาค้นคว้า คิดค้นนวัตกรรมเกมการศึกษา ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ได้สร้างและพัฒนาขึ้น นำมาใช้ในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน ผลที่เกิดจากการพัฒนา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านอุดมบรรพต ที่เรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ มีผลการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ตามตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทาง มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ค่ะ